สวัสดีค่ะ มาค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ ก็ทาครีมกันแดดกัน แต่ก่อนอื่นบอกได้เลยค่ะว่าคุณต้องทาโลชั่นอะไรของคุณให้เรียบร้อย แล้วก็ร้อยมันแห้งนะคะ ตอนนี้พัดลมเป่าอยู่นะคะ เพราะว่าอากาศประเทศไทยมันร้อนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดถึง product ของเราก่อนนะคะ ของเรามีครีมกันแดดแบบ 12 กรัมนะคะ ซึ่ง 12 กรัมเนี่ย ก็จะนะคะมี 2 รุ่นก็คืออันนี้รุ่นเก่า อันนี้รุ่นใหม่นะคะ ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าทุกคนได้รับรุ่นนี้เพราะนะคะ มันเปลี่ยนแค่กล่องเฉยๆ โอเคเนาะ ส่วน 5 กรัมนะคะ ก็จะเป็นอันนี้กล่องเก่านะคะ แล้วก็อันนี้กล่องใหม่นะคะ ก็เช่นเดียวกันข้างในเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนเฉพาะกล่อง คุณสมบัติหอม บาง เบา แล้วก็เกลี่ยง่าย กันแดดที่ได้มากกับคำว่ากันแดดนะคะ ต้อง L.RICH นะคะ เอาเหงื่อออกก่อนนะ โอ้ ร้อนจริง ร้อนจังนะคะ อ่ะ เรามาลงกันเลยนะคะ ว่ามันเกลี่ยง่าย มันบางเบา คุณสามารถทาซ้ำระหว่างวันได้ ค่า PF 50 แบบบวกๆเลยนะคะ แล้วก็บอกได้เลยค่ะว่า คุณจะได้มากกว่าครีมกันแดดตรงไหน คุณต้องลองเอง เพราะสิ่งที่พี่ได้มานะคะ คือ 1 รูขุมขนเล็กลง 2 นะคะ หน้าเด้งมากนะคะ หน้าเด้งฟูขึ้นกว่าเดิม แล้วก็นะคะ ใครที่เป็นสิว คุณทาไปเลยค่ะ สิวคุณจะยุบนะภายในข้ามคืนนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อ ถ้ายังไม่ลอง พี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ถ้าไม่ลองนะคะ พอลองแล้ว เฮ้ยแม่เจ้า L.RICH แม่งทำได้เนาะ ตอนนี้เรารับสมัครตัวแทนนะคะ ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็ตัวแทนอำเภอด้วยนะคะ พี่เป็นตัวแทนจังหวัด แต่ว่ารับตัวแทนอำเภอ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากจะหารายได้นะคะ ตามเขาเรียกฮะ ตามเน็ตนะคะ ตอนนี้ก็มีหลายยี่ห้อนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้ดูคลิปนี้ก็ลองเปิดใจให้ L.RICH ดูเนาะว่า L.RICH เขาดีจริงไหม เฮ้ยตามโฆษณาไหม และราคาเนี่ยคุณจับต้องได้ 5 กรัมลงแค่ 149 บาทนะคะ แล้วก็เป็นหลอดเนี่ย 290 บาทนะคะ วันนี้เราก็จัดโปรให้คุณนะคะบ่อยเลย ลองไปเข้าไปดูในเพจนะคะ เพจ L.RICH เลยค่ะนะคะ พิมพ์ว่ากับ L.RICH ก็ขึ้นแล้วนะคะ กันแดด L.RICH นะคะ เกลี่ยง่ายนะคะ แค่นี้ สวยแล้ว ใครที่ซื้อไปเป็นกระปุกนะคะ บอกได้เลยค่ะ กลับมาซื้อนะคะ เป็นหลอดทุกคนเลย เพราะ 1 มันจีจริงไหมวะ ถูกไหมคะ ก็อยากลอง พอลองปุ๊บติดใจ พี่มันหอมว่ะ พี่มันเกลี่ยง่ายว่ะ พี่หนูเอาหลอดดีกว่า หนูเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนใจแล้ว นะคะ กระปุกมันหมดแล้วนี่ใช่ไหม เอาเปลี่ยนใจแล้วหนูขอเป็นหลอดหนึ่งพกพาง่าย คุณจะไปซ้ำระหว่างวันตรงไหนก็ได้ จะไปทะเล จะไปวัด จะไปกลางดงกลางแดด จะไปตากปลาตากผ้า ทาแล้วออกไปนะคะ เพื่อป้องกันฝ้านะคะ เพื่อป้องกันฝ้า หน้าคุณจะรู้สึกมีน้ำมีนวลขึ้น1 step นะคะ ตอนทา เห็นไหมมันจะมีความรู้สึกออร่าขึ้นมาเลยนะคะ แล้วทิ้งไว้สักพักหนึ่ง คุณทาซ้ำได้นะคะ วิธีการมันมีหลายแบบนะคะ หรือคุณจะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ตบแบบนี้ก็ได้ อันนี้คือกระตุ้นนะคะเขาเรียกนะคะผิวหนังหรือว่า น้ำเหลืองของเราให้มัน ตื่นตื่นตื่นลูก ตื่นนะคะ ตื่นตื่นตื่น อย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาเถอะเอาที่สบายใจเลยนะคะ เพราะมันเกลี่ยง่าย ยังไงก็เกลี่ยง่าย เห็นไหมคะ ซึมไปแล้ว ทา2 ครั้ง เพราะว่า แดดประเทศไทยแม่งแรงนะคะ แรงจริงแรงจังนะคะ 4-5 โมงเย็นยังร้อนนะคะ ร้อน บ้านใครร้อน ชลบุรีร้อนมากนะคะ ตอนนี้ร้อนจริงๆนะคะ เห็นไหมเนียนแล้ว แล้วก็คุณสามารถนะคะ ทา blush on ได้เลย ทาให้ดู ไม่ต้องงอแป้งแล้วค่ะ แค่นี้จบ พี่แป้งมีประมาณ 4-5 ตลับนะคะ ตั้ง นะคะ เธอคงน้อยใจทำไมไม่ใช้ฉันเลย นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เป็นคนที่แต่งหน้าไม่เป็นนะคะ แต่พอมาเจอ L.RICH เฮ้ยแม่เจ้าหนึ่งหลอดจบเลยเว้ย ไม่ต้องทำอะไรเลย blush on อย่างเงี้ย แล้วก็ทาลิปสติกนะคะ เขียนคิ้วนิดนึง ออกจากบ้านได้เลยจ้า เหมาะกับวัยรุ่น หรือเหมาะกับคนที่โคตรขี้เกียจนะคะ